สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้กันนะคะ สำหรับลายนี้ก็จะเป็นดอกลีลาวดี จะเป็นคลิปปรับปรุงนะคะ คลิปนี้จะทำเป็นแบบริบบิ้นหลายสีสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำจริงๆเลยนะคะ สำหรับสีเดียวก็จะเป็นดอกแบบนี้นะคะ นี่สวยและก็น่ารักมากเลย นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพู นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหลากสีสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคังเหมือนเดิม ตัวนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นแบบเนื้อทราย เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวนทั้งหมดนะคะ 4 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 70 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้เราตัดปลายแหลมแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมานะคะเราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย ให้เราพับริบบิ้นนะคะเหลื่อมกัน นี่นะคะ ประมาณนี้ เราจะวัดความยาวนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้จะได้ 1 นิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดตรงกลางของริบบิ้นให้เป็นรอยพับไว้ แล้วทีนี้นะคะให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นที่เป็นด้านยาว ขึ้นมาไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน 4 แยกเอาเส้นที่ 1 ออกมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็นำเอาเส้นที่ 2 มาคล้องเข้าไป เส้นที่ 1 เส้นที่ 3 นะคะ ก็คล้อง เส้นที่ 2 เส้นที่ 4 นะคะ เราจะนำมาสอดในรูที่ 1 ตรงนี้ นี่นะคะ เราจะสอดริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย แล้วก็จับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่ 3 ขึ้นมา จากนั้นเราก็จะจัดนะคะ ให้ริบบิ้นกระชับเลย ในขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมาก เราอย่าลืมตรวจสอบดูริบบิ้นของเราด้วยนะคะ ว่าเส้นที่เป็นด้านยาว เราเอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ ครบทั้ง 4 เส้นหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ครบเราต้องทำการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าในขั้นตอนสุดท้ายเราจะเหลือริบบิ้นเป็นเส้นยาวเส้นสั้นนะคะ จะไม่พอสอดเก็บได้ ต่อมานะคะ เราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็นฐาน 8 ก็จะเริ่มจากคู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นเฉียงขึ้นไปด้านบนขวามือ แบบนี้ เส้นฝั่งขวามือเราก็พับ เฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ เส้นด้านบนเราก็ พับ เฉียงลงมาด้านล่าง ด้านซ้ายมือเราจะจับริบบิ้นนะคะโค้ง แบบนี้นะคะแล้วก็เอาปลายของริบบิ้นมาสอดเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วก็กดทั้ง4ด้านให้เป็นรอยพับไว้ นี่นะคะจะได้เป็นฐาน8เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะหยิบเอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นมา1เส้น นี่นะคะ จับลักษณะนี้เลย แล้วทีนี้ก็เอาเส้นที่2ขึ้นมาทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4นะคะก็ทับเส้นที่3เราจะทับกันแบบนี้นะคะทั้งหมด4เส้น แล้วทีนี้นะคะเราจะวางเส้นแรกสีเขียวตรงนี้นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทนนะคะ เสร็จแล้วก็วางเส้นที่2สีเหลืองนะคะ เส้นนี้ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นสีส้มนะคะ เส้นที่3เส้นนี้นะคะวางลงแล้วก็เอาเส้นที่7ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นสีแดงนะคะ เส้นที่4ลง แล้วก็เอาเส้นที่8ขึ้นมาแทน นี่นะคะ เราก็จะมีริบบิ้น4เส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ต่อมาเราก็จะ มาสอดล็อกริบบิ้นนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นแรกสีเหลืองตรงนี้นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่2นี่นะคะ เส้นนี้สีเขียว จับดันริบบิ้นมาด้านหลังแบบนี้นะคะ หรือว่าจับโค้งเหมือนกันนะคะ สอดเข้าไปในรูที่1ข้างเส้นที่เราวางลงเมื่อกี้เลย นี่นะคะ แล้วเอาเส้นที่3จับดันมาแบบนี้นะคะ หรือว่าจับโค้งเหมือนกันเลย สอดเข้าไปในรูที่1แล้วเบี่ยงออกมารูที่2แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึง แล้วเอาเส้นที่4นะคะ เส้นสีส้มนี้สอดเข้าไปในรูที่1แล้วเบี่ยงออกมารูที่3นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ดึงให้กระชับ นี่นะคะ ค่อยๆดึงวนไปทีละเส้น พอกระชับประมาณนี้แล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้เราจะทำการพาดข้ามริบบิ้นนะคะ 4 เส้น ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมา แล้วก็นับข้ามไป 1 2 3 4 แล้วก็วางลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ววนจาก ทางด้านซ้ายนะคะ นับไป 1 2 3 4 แล้วก็วางลง ริบบิ้นจะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็นับไป 1 2 3 4 แล้วก็วางลง อันนี้ก็ข้ามสีมาเลย นี่นะคะ พอมาถึงตรงนี้เราจะเหลือริบบิ้นเส้นตั้งนะคะ 4 เส้น แบบนี้ ทีนี้นะคะเราจะเอาเส้นสีแดง เส้นแรกนี้นะคะ จับโค้ง แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1 แบบนี้นะคะ ข้างเส้นสุดท้ายที่เราวางลง นี่นะคะ แล้วทีนี้เราก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่2 สีเหลืองนี้นะคะ สอดเข้าไปในรูที่1 แล้วเบี่ยงออกมารูที่2 แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่3 สอดเข้าไปในรูที่1 แล้วเบี่ยงออกมารูที่3 แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่4 สอดเข้าไปในรูที่1 แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่4 แบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ ดึง ทีละเส้นนะคะ จัดให้ริบบิ้นของเรากระชับ นี่นะคะ พอกระชับประมาณนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ แล้วก็มาดึงจัดในด้านนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้านนี้จะทำให้เราดึงได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ พอกระชับดีแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาดูด้านนี้ นี่จะได้เป็นเหมือนทรงแอปเปิลนะคะ ตรงกลางจะไม่เหลือรูนะ ทีนี้นะคะให้เราพลิกกลับด้านมาเหมือนเดิม เราจะเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นมาแล้วก็จับโค้ง สอดไปตามแนวริบบิ้น นี่นะคะ หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือสอดข้าม3เส้นแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่2ฝั่งขวามือ สอดไปตามแนวริบบิ้น หรือว่าข้าม3เส้น นี่นะคะ เหมือนกันเลย แล้วก็จะดึงให้กระชับนะคะ ทำเหมือนกันจนครบทั้ง8เส้นเลยในขั้นตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงอีกทีนึง เพราะว่าระหว่างที่เราสอดริบบิ้นของเราอาจจะเลื่อนออกมานะคะ ทำให้ตัวดอกของเราไม่กระชับ พอกระชับดีแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้นะคะ เราจะเริ่มจากเส้นข้างบนนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ นี่นะคะ จะเริ่มจากสีแดง ให้เราบิดริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังแบบนี้ นี่นะคะ เราจะวัดตรงแนวเส้นตรงนี้พอดีนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็นรอยพับไว้ นี่นะคะ จะเป็นเส้นตรงแบบนี้ แล้วก็บิดปลายโค้งขึ้นมา แล้วก็สอดเข้าไป ด้านหน้านะคะ ของเส้นที่เราทำแบบนี้ นี่นะคะ แล้วทีนี้ก็ดึงให้กระชับนะคะ กดตรงนี้ลง แบบนี้เลยเสร็จแล้วก็เอาเส้นที่2สีเหลืองนี้นะคะ บิดลงไปด้านหลัง นี่นะคะ ตรงแนวเส้นสีส้ม แบบนี้เลย แล้วก็กดนะคะ ให้เป็นรอยไว้ เสร็จแล้วก็โค้งปลายขึ้นมา แล้วก็สอดด้านหน้าเส้นที่เราทำนะคะ แบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็ดึง กดให้เป็นรอยนะคะต่อมาเส้นที่3สีเขียวก็ทำเหมือนกันนะคะ นี่กดให้เป็นรอย บิดปลายโค้งขึ้นแล้วก็สอด ด้านหน้าของเส้นที่เราทำ เราจะทำแบบนี้นะคะเหมือนกันเลย จนครบทั้ง8เส้น พอเราทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำกลีบดอกลีลาวดีแล้วนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นข้างบนนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพับริบบิ้นลงมาก่อน จะได้มองเห็นได้ชัดนะคะ เริ่มจากสีแดงเส้นนี้ ให้เราบิดริบบิ้นปลายชี้ไปทางด้านขวานะคะ แล้วก็บิดกลับลงมาด้านล่าง ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยเส้นสีส้มเส้นที่2ออกมา แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดด้านหน้า ตรงเส้นสีส้มนี้นะคะ นี่ เราจะบังคับให้ปลายริบบิ้นออกมาตรงกับเส้นสีแดงนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะ ขั้นตอนการสอดก็อาจจะดูขัดๆนิดนึงนะคะ อาจจะสอดยาก นี่นะคะ ไม่เป็นไร เราค่อยๆสอดนะคะ ใจเย็นๆ ก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะนับจากกลีบด้านข้างก็ได้นะคะ ระหว่างที่เราสอด นี่นะคะ ก็คือ นับจากเส้นที่เราสอดมานะคะ ก็คือกลีบที่1 2 3 4 นี่นะคะ ออกมาตรงกับกลีบที่4 แบบนี้นะคะ ต่อมาเส้นที่2 ก็คือเส้นสีส้มเส้นนี้นะคะ เราก็จะ บิดปลายชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็บิดลงมาด้านล่าง เอาเส้นนี้นะคะ ด้านหน้านี้ออกมา แล้วก็สอดเข้าไปตรงกับเส้นสีเขียวนะคะ นี่เราจะบังคับออกมาตรงกับเส้นสีเหลืองอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะเรียงช่องกันออกมา อย่างนี้ก็คือเราทำถูกต้องนะคะ ในส่วนของกลีบตรงนี้สามารถจะแต่งทีหลังได้นะคะ นี่เส้นนี้ก็เหมือนกันเลย แล้วก็ปล่อยเส้นด้านหน้าออกมา สอดลงไป ตรงกับเส้นสีเหลือง แล้วก็ ฝั่งนี้ตรงกับเส้นสีเขียวนะคะ อย่างนี้เลย ริบบิ้นเรียงช่องกันออกมานะคะ ทีนี้เราก็จะทำเหมือนกันจนหมดทั้ง8เส้น พอครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะมาจัดแต่งกลีบ ก็จะใช้วิธีการนะคะ ดันกลีบลงไปแบบนี้ก่อนนะคะ นี่แล้วก็หาเส้นที่เราจะจัดนะคะ ก็คือเส้นสีส้มเส้นนี้ ดึงแบบนี้นะคะ นี่ กลีบตรงนี้เราก็ดึง ตามขนาดที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่นะคะ กดลงไปแล้วก็ดึง อันนี้ก็กดลงไปให้ชิดเลยนะคะ แล้วก็ดึง เส้นนี้ก็เหมือนกัน กดลงไปแล้วก็ดึงนะคะ นี่ พอเท่ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ เราจะสอดเก็บปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ แบบนี้ เส้นนี้นะคะจะยาวกว่า เราต้องใช้กรรไกรตัดออกก่อนนะคะ ตัดประมาณนี้ แล้วก็สอดเก็บนะคะ นี่ทำเหมือนกันเลย หรือว่าเราจะสอดจนเสร็จแล้วค่อยตัดก็ได้นะคะ ทำได้เหมือนกันเลย นี่ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาแค่ประมาณนี้นะคะ ก็สอดจนหมดทั้ง8เส้นเลย แล้วก็ตัดในส่วนที่เกินนิดเดียวตรงนี้ทิ้งไป เสร็จแล้วนะคะ ดอกลีลาวดีของเราเป็นลายที่สวยและก็ทำไม่ยากนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นคลิปปรับปรุงอีกคลิปหนึ่งนะคะ จัดทำขึ้นมาสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำเลย ทำเป็นแบบริบบิ้นหลายสีนะคะ จะได้ดูง่ายนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดเลย เราจะมาใส่เหรียญให้ดูนะคะ เราก็จะใส่ไปตามแนวเส้นริบบิ้น เวียงไปแบบนี้นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะสำหรับลายนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย